We bring the world to you.
ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องรอบโลกพอดแคสต์ที่จะเล่าเรื่องราวรอบโลกผ่านมุมมองของดิฉันกรุณาบัวคำศรี สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องรอบโลกกับดิฉันกรุณาบัวคำศรีเป็นเวอร์ชันของพอดแคสต์แล้วก็มาวันนี้ก็จะบ่นอีกทีนะคะว่าไม่สบาย <laughs> แต่ว่าโดนบังคับให้ทำเพราะว่าไม่อยากจะขาดคือถ้าเกิดไม่ตายหรือว่าแทบจะตายเนี่ยก็ไม่อยากจะขาดเพราะว่าก็สัญญาไว้แล้วก็ต้องทำตามสัญญาพอดแคสต์ของเราก็มาทุกสัปดาห์นะคะ วันนี้จะ ออกจากเรื่องการเมืองต่างประเทศนิดหนึ่งปกติเราก็จะมีอะไรนะเมียนมา ลุงทรัมป์ก็ไม่อยู่ให้กัดแล้วก็เลยเอาเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องสภาพอากาศมันก็เป็น เรื่องสำคัญแต่ว่าเรามักจะไม่ค่อยอยากจะคิดถึงมันเท่าไหร่นะคะ พอดีเอาเรื่องนี้มาคุยเนี่ยเพราะว่าเห็นภาพของสภาพอากาศที่รัฐเท็กซัสของสหรัฐคือปกติเนี่ยสหรัฐทางตอนใต้ก็คือในช่วงของรัฐแคลิฟอร์เนียเท็กซัสแถวๆนั้นเนี่ยอากาศ จะไม่ค่อยหนาวมากคือแม้กระทั่งหน้าหนาวเนี่ยก็อาจจะมีความเย็นหรือหิมะอาจจะตกบ้างแต่ว่ามันจะไม่หนาหนักเหมือนกับสหรัฐทางตอนเหนือ คือเหมือนกับว่าสหรัฐเนี่ยทางตอนเหนือเนี่ยเขาใกล้กับขั้วโลกมากกว่าขั้วโลกเหนือนะคะก็คือพอจากสหรัฐไปก็จะเป็นแคนาดาแล้วก็ขึ้นไปอาร์กติก ก็คือขั้วโลกเหนือเพราะฉะนั้นโดยปกติเวลาหนาวหนาวเนี่ย พื้นที่ของสหรัฐเนี่ยจะหนาวแถวๆนั้นนะแถวนิวยอร์กแถววอชิงตันดีซีแถวๆขึ้นไปแถวๆนู้นน่ะ ไม่ค่อยจะมาหนาวทางใต้เท่าไหร่ก็คือแถวแคลิฟอร์เนียเท็กซัส อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เวลาคนไทยอพยพไปอยู่ที่สหรัฐเนี่ย ส่วนใหญ่แต่ก่อนเนี่ยเขาชอบไปทางฝั่งนี้คือฝั่งตะวันตก ฝั่งแคลิฟอร์เนียเพราะว่าอากาศมันมันไม่โหดร้ายมากไม่ทารุณมากทำให้เราแบบว่ามีสายลมแสงแดดอย่างฟลอริดาอย่างไรเนี่ยคิดถึงแบบแถวแถวบ้านแถวเมืองไทยได้นะแถวแคลิฟอร์เนียก็จะมีคนไทยเยอะเหตุผลหนึ่งก็คือตรงนี้นะคะเพราะว่าอากาศมันเป็นมิตรกับคนแถบร้อนกับเรามากกว่านะคะทีนี้พอเห็นหิมะตกที่เท็กซัสเนี่ยโอ้โห แล้วมันตกไม่ธรรมดามันตกจนกระทั่งผู้คนใช้ชีวิตแบบลำบากมากอ่ะมันตกหนักจนกระทั่งหนาวเนี่ยติดลบประมาณลบหกบางรายงานบอกบางพื้นที่เนี่ยลบต่ำกว่าสิบด้วยนะคะ พอมันเกิดหนาวจัดขนาดนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ ไอ้พวก infrastructure ต่าง infrastructure infrastructure พูดก็ไม่ชัด infrastructure ก็แปลว่าสาธารณูปโภคต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกระบบน้ำระบบไฟเนี่ยมันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อรองรับอากาศที่มันหนาวเย็นขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ประจวบกับการที่พออากาศมันหนาวเนี่ยคนก็เลยต้องใช้พลังงานเยอะเนาะ เอามาใส่ฮีเตอร์ใครไปต่างประเทศเนี่ยก็จะรู้ว่าไอ้ฮีเตอร์มันใช้พลังงานเยอะมาก เราเคยเรียนที่อังกฤษเนาะ สมัย อยู่ที่นู่นเนี่ยเวลาหนาวๆเนี่ย เราอะกอดฮีเตอร์เลยอะคือแบบพระเจ้าฉันไม่ขออะไรในชีวิตผู้ชายก็ไม่เอาขอฮีเตอร์อย่างเดียวก็รอดแล้วอะไรเงี้ยแล้วค่าไฟมันก็แพงมากทีนี้คนเท็กซัสเนี่ยซึ่งเขาไม่ค่อยเจอกับอากาศหนาวเนี่ยก็เลยกระหน่ำเปิดฮีเตอร์กันก็เลยเป็นเหตุให้เกิดการขาดแคลน พลังงานนะคะจนทำให้ไอ้บริษัทที่เขาผลิตไฟฟ้า ของหรือว่าผลิตพลังงานของรัฐเนี่ยที่ชื่อ Electricity Reliability Council of Texas นะคะ ปรากฏว่าถูกกล่าวหาคนโมโหอะว่าทำไมถึงไม่มีไฟฟ้าให้ฉันใช้นะบ้านบ้านเนี่ยเขาบอกว่าต้องจุดฟืนเพื่อที่จะรักษาความอบอุ่นให้ร่างกายแล้วพอไม่มีไฟเนี่ยก็ไม่มีน้ำเพราะว่าระบบน้ำที่นั่นมันต้องใช้ไฟฟ้าพอไฟฟ้าไม่มีพลังงานไม่มีเนี่ยน้ำก็ไม่มีคนก็เลยต้องไปกอบหิมะมาแล้วก็ให้มันละลายเอามันกินอะไรเงี้ยคือก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดที่เท็กซัสนะคะไอ้บริษัท Electricity Reliability Council of Texas Reliability เนี่ยมันน่าสนใจเนาะมันแปลว่าน่าเชื่อถือเนาะแต่ตอนนี้มันไม่น่าเชื่อถือ <laughs> สอนภาษาอังกฤษไปเลยนะคะ Reliability แปลว่า reliable แปลว่าน่าเชื่อถือ reliability แปลว่าที่น่าเชื่อถือไอ้บริษัทนี้มันก็ตั้งชื่อแหมเหมาะเจาะพอดีนะตอนนี้คนก็จะบอกว่าเออมันไม่มันไม่ reliable นะคะก็เลยทำให้บริษัทเนี้ยกำลังถูกคนโมโหกำลังถูกกล่าวหาว่าทำไม จึงปล่อยให้เกิดปัญหาการขาดแคลนพลังงานในรัฐได้นะคะเพราะว่าไอ้บริษัทเนี่ยเขาเป็นผู้จัดการดูแลไฟฟ้าในรัฐทั้งหมดนะคะปรากฏว่าที่บริษัทเขาอธิบายมาเนี่ยเขาบอกว่าเพราะว่า มันใช้เยอะเกินไปปกติเนี่ยความต้องการพลังงานในรัฐเนี่ย ประมาณสัก สามสิบกิกะวัตต์นะคะแต่ว่าไอ้ช่วงที่มันหนาวจัดๆแล้วคนกระหน่ำใช้พลังงานสูงๆเนี่ยมันขึ้นไป อีกเท่าตัวก็คือประมาณ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบ มันก็เลยผลิตไม่ทันนะคะตอนนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องแบบว่าเอ่อดราม่าการเมืองต่อเพราะว่า พลังงานส่วนหนึ่งของรัฐเท็กซัสเนี่ยมันผลิตจากพลังงานสะอาดอย่างลมนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องการเมืองเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าสมัยที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีเนี่ย แล้วก็โดยแนวทางของพรรครีพับลิกันเนี่ยมักจะสนับสนุน เขาเรียกพลังงานจากฟอสซิลพลังงานจากฟอสซิลก็คือพลังงานจากน้ำมันพลังงานจากถ่านหินซึ่ง ตอนนี้เขามองว่ามันเป็นพลังงานสกปรกที่มันสกปรกเพราะว่าไอ้พลังงานพวกนี้ มันก่อให้เกิด ก๊าซเรือนกระจกที่เป็นสาเหตุที่ทำให้โลกร้อนพอโลกร้อนมันเกิดอะไรมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะคะ ตอนที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยสนใจที่จะโปรโมทเรื่องพลังงานสะอาดเท่าไหร่เพราะว่าต้องบอกว่าอุตสาหกรรมพลังงานฟอสซิลในสหรัฐเนี่ยมันใหญ่โตมากแล้วก็เป็นล็อบบี้ฮิสต์นะคะเป็นคนบริจาคเงินให้พรรค เพราะฉะนั้นรัฐบาลทรัมป์ก็ไม่สนใจนะคะก็มีการสนับสนุนให้ขุดคือในสหรัฐเนี่ยนะจริงๆเขามีปริมาณสำรองน้ำมันสูงนะในในในผืนพิภพของเขาเนี่ยแต่ว่ามันต้องใช้เทคโนโลยีการเขาเรียกขุดเจาะที่เรียกว่าเชลก็คือเหมือนกับต้องไปสกัดออกจากหินน่ะมันทำได้ยากนะคะแล้วก็ต้นทุนสูงแต่ว่า ช่วงหลังๆถ้าเกิดว่าน้ำมันแถวแถวตะวันออกกลางมันแพงเนี่ยสหรัฐเขาก็บอกว่าถ้ามันแพงมากฉันจะฉันก็จะไม่แคร์ฉันก็จะพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อที่จะเอาน้ำมันออกจากหินเนี่ยได้ถูกลงแล้วก็เร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นสหรัฐเนี่ยไอ้เรื่องเนี้ยไปไกลมากนะคะแล้วก็เขาวันหนึ่งถ้าเกิดแบบตะวันออกกลางจะมาฮึดฮัดอะไรเงี้ยเขาก็ไม่สนใจเพราะว่าเขามีพลังงานสำรองเยอะแต่ว่ามันต้องเอาขึ้นมาใช้ซึ่งที่ผ่านมาทรัมป์ก็เหมือนกับสนับสนุนตรงนี้นะคะแต่ว่าพอมารัฐบาลของไบเดนเนี่ยฮีก็ประกาศนะคะฮีท่านท่านประกาศนะคะบอกว่า เนี่ยเราจะโปรโมทพลังงานสะอาดมากขึ้นเพื่อให้ไปเป็นทิศทางเดียวกับเรื่องที่ข้าพเจ้าเนี่ยจะทำก็คือจะเข้าไปร่วมข้อตกลงปารีสใหม่นะคะข้อตกลงปารีสก็คือข้อตกลงเรื่องของโลกร้อนนะคะซึ่งประชุมกันปีไหนนะอีฉันก็ไปที่ปารีสเออสองพันสิบแปด สิบห้าเหรอนี่ฉัน <laughs> ตอนนั้นอยู่ช่องสามนี่ฉันออกจากช่องสามมานานขนาดนั้นเหรอ <laughs> ขอบคุณมากลิตเติ้ลคนที่อยู่ข้างๆคือลิตเติ้ลนะใครไม่รู้จักลิตเติ้ลก็ไปเปิดดูตัวต่อตัวใช่ไหม ไอ้ปีสองพันสิบห้าเนี่ยก็มีประชุมโลกร้อนนะคะ คอป ยี่สิบเอ็ด ที่ฝรั่งเศสแล้วก็ตอนนั้นทั้งโลกเนี่ยก็เป็นครั้งแรกที่บรรลุข้อตกลงว่าเราจะลด ก๊าซเรือนกระจกให้ได้นะคะจีนซึ่งเคยยึกยักยึกยักเพราะว่าแบบถ้าลดก๊าซเรือนกระจกแปลว่าอะไรแปลว่าเราต้องลงทุนมากขึ้นในเรื่องของการกลับมาใช้พลังงานสะอาดเพราะว่าไอ้พลังงานสกปรกอย่างฟอสซิลเนี่ยมันไม่ต้องลงทุนอะไรมากใช่ไหมมันไม่ต้องสร้าง facility หรือว่า infrastructure ใหม่ๆ จีนก็ตกลงเข้าร่วมสหรัฐตอนนั้นรู้สึกจะเป็นโอบามานะคะอีฉันก็เห็นโอบามาเห็นไกลๆนะตอนไปประชุมเห็นทุกคนเลยเห็นไกลๆหมด <laughs> เขาก็ตกลงกันได้แต่ว่าพอมาสมัยทรัมป์ปั๊บเนี่ยทรัมป์ถอนตัวจากข้อตกลงปารีสไบเดนก็จะเอาสหรัฐเนี่ยกลับเข้าไปใหม่เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในช่วงของการหาเสียงรวมถึงตอนที่สาบานตนเข้ารับตำแหน่งเป็นท่านผู้นำเรียบร้อยแล้วเนี่ยไบเดนก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของการใช้พลังงานสะอาด ทีนี้กลับมาที่เท็กซัสเนี่ย ที่บอกว่าไอ้เรื่องพลังงานสะอาดมันกลายเป็น politics ก็คือตรงเนี้ย พอรัฐเท็กซัสไม่มีพลังงานใช้อย่างเพียงพอเพราะว่า มันเกิดเกิดใช้ไปมากกว่าที่มันผลิตได้เนี่ยก็มีคนจากพรรครีพับลิกันออกมาบอกว่าเห็นไหมเห็นไหมเพราะว่าเธอใช้พลังงานสะอาดอย่างเช่นกังหันลมเนี่ยพอพายุมันมาพอหิมะมันตกเนี่ยไอ้กังหันก็หมุนไม่ได้นะแล้วมันก็เลยทำให้ผลิตพลังงานไม่ได้แล้วก็ไปถ่ายภาพเอาภาพกังหันลมอันหนึ่งมาแล้วก็มีอะไรนะหิมะเกาะมีน้ำแข็งเกาะ แล้วก็มาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดเราไปพึ่งพาพลังงานสะอาดเนี่ยมันก็ไม่ reliable ไม่น่าเชื่อถืออะไรเงี้ย ไม่ต้องใช้หรอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมซึ่งคนก็ชาวเน็ตก็ไปขุดคุยก็ปรากฏว่าเรื่องนั้นเป็น fake news แปรแปร fake news เพราะว่าไอ้กังหันลมที่ว่าเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นของเดนมาร์กนะคะก็กลายเป็นเรื่องการเมืองแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอมันกลายเป็นเรื่องการเมืองคิดว่าดีเบตในเรื่องของพลังงานสะอาดเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องถกเถียงต่อจากนี้นะคะแต่ว่าเราจะไม่พูดถึงเรื่องของนโยบายพลังงานสะอาดหรือไม่สะอาดนะคะเพราะว่าที่จะพูดนี่คือเรื่องของเท็กซัส พอมันกลายเป็นดราม่าปั๊บเนี่ยนะคะมันก็มีดราม่าต่อๆมาอย่างเช่นอีกดราม่าหนึ่งเนี่ยมาจากนายกเทศมนตรีของ โคโลราโด <laughs> ขอบคุณมาก คือนายกเทศมนตรีเมืองนี้เนี่ย he ก็แบบว่าทิมบอยเขาชื่อทิมบอยนะ he ก็แบบว่า คือคนน่ะนะ คือเวลามันไม่เคยเจอกับอากาศอย่างนึกออกมาว่าถ้าเกิดหิมะมันตกที่กรุงเทพเนี่ย แล้วมันหนาวมากๆเนี่ยเราจะทำยังไงไอ้คนที่ไม่ไม่เคยเจอประสบการณ์อะไรแบบนั้นเนี่ย คนมันก็เดือดร้อนใช่ไหมทำอะไรไม่ถูกแล้วก็ต้องขอความช่วยเหลือจากรัฐน่ะเพราะว่ามันเกินกว่ากำลังแล้วก็ปัญญาที่ชาวบ้าน อย่างเราเราจะจัดการได้ใช่ไหมเขาก็ขอความช่วยเหลือจากรัฐปรากฏว่าอีตาทิมบอยเนี่ยออกมาโพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดียเขาบอกว่า ประชาชนเนี่ยไม่ควรจะรอความช่วยเหลือจากรัฐแต่เพียงฝ่ายเดียวนะจ๊ะต้องพึ่งพาตัวเองได้แล้วก็มีประโยคนึงที่ทำให้คนของขึ้นแล้วก็ทัวร์ลงก็คือมีแต่ผู้เข้มแข็งเท่านั้นที่จะอยู่รอดส่วนผู้ที่อ่อนแอก็ต้องพ่ายแพ้ไป เออคนโมโหมากเลยพูดอย่างนี้ได้ยังไงเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของความเข้มแข็งหรือว่าความอ่อนแอมันเป็นเรื่องของ รัฐต้องรับผิดชอบในการที่จะทำให้ชีวิตของประชาชนที่อยู่ในภัยพิบัติเนี่ยเขาสามารถจะอยู่ได้แล้วก็ก้าวข้ามผ่านความทุกข์หรือว่าปัญหาตรงนี้ไปได้นะแล้วก็ทัวร์ลงแกเยอะมาก แกก็ลาลาออกเลยนะนายกเทศมนตรีก็ลาออกอันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วก็มีดราม่าตามมาแต่ที่เราอยากจะอธิบายวันนี้ไม่ใช่เรื่องการเมืองเรื่องดราม่านะคะแต่ว่าเป็นเรื่องของ มันเกิดขึ้นจากอะไร นะแล้วมันจะเกิดขึ้นแบบนี้อีกหรือเปล่า เราจะมีโอกาสได้เห็น หิมะเห็นพายุ ในส่วนอื่นๆของโลกที่ไม่เคยเห็นหรือเปล่า คำตอบก็คือว่า ถ้าเกิดเรายังใช้พลังงานสกปรกอยู่ในอัตราที่เราใช้อยู่เนี่ยโอกาสเกิดมี เพราะว่ามันเกิดจากตรงนี้ค่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแล้วก็ที่เท็กซัสเขาบอกว่าเป็นความหนาวในรอบร้อยปีเนี่ยมันเกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ที่เรียกว่า polar vortex อธิบายตรงนี้นิดหนึ่งอันนี้ก็รวบรวมข้อมูลมาจากพวกเว็บไซต์ของที่ทำเรื่องโลกร้อนรวมถึงของ Greenpeace นะคะของพี่ชายเราเองเพราะพี่ชายเราอ่ะเป็นผอ. Greenpeace ไม่อยากจะโม้ <laughs> เขาพยายามยัดเยียดเรื่องโลกร้อนให้เราอ่านแต่ว่าเราก็อ่านบ้างไม่อ่านบ้างแต่ว่านี่ก็เพิ่งกลับมาอ่านที่เขายัดเยียดให้นะคะ Polar Vortex คืออะไรเขาบอกว่า ไอ้ polar vortex เนี่ยหลับตานึกถึงภาพง่ายๆเลยเนี่ยมันเหมือน เครื่องปรับอากาศของโลก เครื่องปรับอากาศหมายถึงว่ามันเป็นตัวที่ เป็น machine เป็นกลไกที่ทำให้สมดุลของอากาศของโลกเนี่ย มันเป็นปกติ ไม่หนาวสุดขั้วไม่ร้อนสุดขั้วไม่เกิดหิมะตกในที่ที่ไม่ควรจะตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวอธิบายนิดหนึ่งว่ามันคืออะไรมันคือลมมวลขั้วโลกนะคะบนขั้วโลกเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีลมหมุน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 อยู่บนขั้วโลกนะคะขั้วโลกเหนือเนี่ย มันจะมีเขาเรียกเป็นบริเวณที่หนาวที่สุดนะคะมีน้ำแข็งปกคลุมตลอดทั้งปีแล้วก็จะมีปรากฏการณ์ที่เรียกว่าลมวนขั้วโลกนะคะเป็นกระแสลมที่มีความรุนแรง แล้วก็มันจะหมุนทวนเข็มนาฬิกา วนรอบเหนือทวีปอาร์กติกราว ห้าสิบกิโลเมตรนะคะมันจะหมุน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 อย่างเงี้ยบทบาทของมันก็คือ เก็บรักษาลมเย็นไว้ที่อาร์กติกไม่ให้มันออกไปไหน ไม่ให้ความร้อนเข้ามาคือมันจะหมุนเป็นเอ่อเขาเรียกความเร็วหรือ speed ที่จะไม่ทำให้ความร้อน จากภูมิภาคอื่นซึ่งมันร้อนกว่าเนี่ยมันเข้ามาได้ หรือไม่ให้ความเย็นจากอาร์กติกเนี่ยมันหลุดออกไปจากข้างนอกมันเหมือนเป็นแบบว่าเป็นเกาะกำบัง แต่ว่ามันก็หมุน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 อย่างเงี้ยนะหมุนมาชั่วนาตาปีแล้วล่ะ ไม่ใช่กระแสพายุนะคะอย่างที่อธิบายมันเหมือน border หรือว่าอาณาเขตกั้นระหว่างอากาศเยือกแข็งของอาร์กติกแล้วก็อากาศอุ่นที่นอกอาร์กติก นะคะ แล้วถ้าเกิดมนุษย์ไม่ไปทำอะไรมันเนี่ยมันก็คงจะหมุนหมุนหมุนอย่างนั้นแหละแล้วมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากปัจจัย ของ อะไรต่างๆมันก็มีนะคะเพราะว่าโลกเรามันก็มีพัฒนาการมาจากยุคน้ำแข็งยุคอะไรบางทีมันก็ไม่ใช่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์เพียงอย่างเดียวบางทีมันก็เกิดจากดาวหางชนโลกหรืออะไรพวกนี้นะ นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าไอ้ polar vortex หรือลมวนขั้วโลกเนี่ยมันเกิดอาการแปรปรวนเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยพิสูจน์ได้แล้วว่ามันมาจากกิจกรรมของมนุษย์นะคะคือปกติของ polar vortex เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเนี้ยอย่างที่บอกเนี่ยมันจะรักษาไม่ให้ความร้อนจากนอกอาร์กติกเข้ามาหรือความเย็นจากในอาร์กติกออกไป แต่ว่า ถ้าเกิดมีอะไรที่ทำให้สมดุลของระบบกระแสลมนี้เปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นความเร็ว speed ของมันหรือว่าความแข็งแกร่งของมันนะมันก็มีเขาเรียกมี strength อยู่เนี่ย หรือว่าการเปลี่ยนทิศทางลมเนี่ยมันก็จะไม่เป็นไรแต่ถ้ามีปัจจัยที่ทำให้เป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นคือกระแสลมมันจะแตกเป็นสาย เหมือนแบบเวลาเรามีน้ำแข็งแล้วเราเอาค้อนไปทุบอ่ะมันก็จะกระจายฟุบออกมาแล้วก็จะกลายเป็นน้ำคล้ายๆแบบนั้นนะคะ ซึ่งถ้าเกิดมันเกิดลักษณะนี้ขึ้นเนี่ยพอมันแตกเป็นสายเนี่ยแปลว่าไอ้กำแพงมันเริ่มละลาย ความร้อน นอกอาร์กติกมันก็จะเข้าไป ความเย็นจากอาร์กติกมันก็จะลงมานะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าภูมิอากาศหรือสภาพอากาศหรืออุณหภูมิของอาร์กติกมันจะสูงขึ้น ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ก็คือน้ำแข็งในอาร์กติกเนี่ยมันละลายเร็วในระดับที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน คนที่เคยไปอาร์กติกเนี่ยเขาก็จะเก็บข้อมูลเก็บสถิติไว้มันน่าตกใจมากน่าใจหายมากเพราะว่าพื้นที่ที่ไม่เคยปกคลุมด้วยน้ำแข็งเนี่ยมันละลายไปเร็วมากนะคะใครที่ชอบดูสารคดีก็จะรู้ แล้ว เราก็คงไม่รู้สึกรู้สาเท่าไหร่เพราะว่าก็ไม่ค่อยมีคนมาอยู่อาร์กติกเนาะยกเว้นพวกอีกลูใช่ไหม <laughs> แต่ว่ามันไม่อย่างนั้นสิมันมากระทบกับเราด้วยเพราะว่าไอ้ความเย็นที่มันออกจากอาร์กติกเนื่องจากไอ้ไอ้ polar vortex เนี่ยมันถูกมันถูกแบบทำให้อ่อนกำลังเนี่ย ตอนนี้ลมหนาวก็ลงมาแล้วส่วนหนึ่งที่เท็กซัสหนาวจัดในรอบร้อยปีเนี่ยก็เพราะอันนี้ นะคะเพราะว่ามันเกิดความย้วยของไอ้ polar vortex เนี่ยแล้วก็ทำให้มันอากาศเย็นเนี่ยมันเล็ดลอดออกมาได้นะคะนี่คือลักษณะปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นอธิบายง่ายๆนะคะนี่คือการสูญเสียความสมดุลของ polar vortex ในอาร์กติกซึ่งมันจะกระทบกับโลกทั้งใบ เพราะนั้นสิ่งที่อยากจะพูดก็คือว่าพอมันเกิดความไม่สมดุลกับอาร์กติกเนี่ยมันจะกระทบกับโลกทั้งใบเพราะว่าที่เขาอธิบายคือง่ายๆก็คืออาร์กติกที่มันเป็นน้ำแข็งหมดเลยเนี่ยนะมันเหมือนเครื่องปรับอากาศของโลกมันคอยรักษาความเย็นแล้วก็สมดุลของสภาพภูมิอากาศของทั้งโลกไว้นะคะแล้วก็ที่ Greenpeace เขาอธิบายคือเขาบอกว่าน้ำแข็งสีขาวของอาร์กติกเนี่ย มันทำหน้าที่เหมือนกระจกบานใหญ่ ที่สะท้อนแสงอาทิตย์แล้วก็ความร้อนกลับไปยังชั้นบรรยากาศพอ น้ำแข็งมันหายไปเหมือนกระจกมันหายไปเนี่ยพอความร้อนมันลงมาเนี่ย มันก็สะท้อนกลับไปไม่ได้มันก็เลยทำให้อุณหภูมิผิวโลกสูงขึ้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือน้ำทะเลเนี่ยจะสูงขึ้นด้วยเพราะว่าน้ำแข็งละลายใช่ไหมมันก็ลงทะเล แล้วก็ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นคือมันเป็นเป็นเป็นห่วงเป็นห่วงแบบหมุนไปหมุนมาเนี่ยพออาร์กติกมันละลายแทนที่จะสะท้อนแสงแสงอาทิตย์กลับไปเนี่ยก็ยิ่งถูกดูดซับไว้ด้วยสีเข้มของมหาสมุทรคือหลักการง่ายๆคือพอมหาสมุทรมันร้อนสีเข้มเนี่ยเหมือนเราใส่เสื้อสีดำเนี่ยมันก็ดูดความร้อนไว้มากขึ้นอันนี้คือลักษณะปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากความแปรปรวนของไอ้แผ่นน้ำแข็งในอาร์กติก ที่มันทำให้ไอ้ polar vortex ย้วยแล้วก็ทำให้อุณหภูมิของน้ำทะเลสูงขึ้นแล้วก็ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นนะคะสักวันหนึ่งเนี่ยกรุงเทพก็จะเจอเพราะว่าเราเป็นหนึ่งในเมืองนะคะหนึ่งในสิบของเมืองที่มีแนวโน้มจะจมน้ำเร็วที่สุดในโลกเราเคยไปทำเรื่องนี้ที่จาการ์ตาคล้ายๆกันเลยนี่คือปรากฏการณ์ polar vortex ที่เราเห็นผลเกิดขึ้นที่เท็กซัสในขณะนี้แล้วก็ เขาบอกว่ามันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดนะคะไอ้ polar vortex ความเย็นที่เกิดจากไอ้ polar vortex เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว สองสาม ปีก่อนก็มีข่าวเนาะในสหรัฐเหมือนกันโอ้โหแล้วก็ในขณะที่ทางฝั่งสหรัฐแคนาดาเจอกับอากาศหนาวจัดอย่างไม่เคยเจอมาก่อนเนี่ยฝั่งออสเตรเลียไฟไหม้ป่าจ้า นะอันนี้เกี่ยวพันกันหมดเลยนะคะเกี่ยวพันกันหมดนี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะคะ ทีนี้ ถามว่าถ้าเราไม่ทำอะไรอะไรมันจะเกิดขึ้นกำปั้นทุบดินเลยก็คือว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ประเภทแบบใครเคยบอกว่าจะไม่เคยเห็นหิมะที่นู่นที่นี่บางทีมันก็มานะคะอย่างเท็กซัสเนี่ยเขาไม่เคยเห็นหิมะอย่างเยอะๆอย่างนี้มาก่อนก็มานะคะเพราะว่าอย่างที่อธิบายไปเนี่ยปกติมันรัฐทางตอนใต้เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแบบนี้นะคะ ก็ภาวนาให้คนที่นั่นรอดปลอดภัยจากภาวะนี้ไปแต่ว่าระยะยาวที่เราต้องทำเนี่ยมันก็คือต้องต้องเยียวยาโลกอะ พูดแบบนางงามมากเลยแต่ไม่มีทางอื่นนะลิตเติ้ล ต้องเยียวยาโลกเพราะว่าโลกมันไม่ไหวเนี่ยเราใช้มันแบบว่าเกินกำลังมากนะคะแล้วก็ไอ้ปรากฏการณ์น้ำแข็งในอาร์กติกละลายเนี่ย อันนี้เราอยากไปทำมากเลยเคยวางแผนไว้แล้วอะแต่ว่าไม่ได้ไปเพราะว่าไอ้เนี่ยโควิดของเราเนี่ยเนาะ เศร้ามากเนาะก็ แค่อธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่เราเห็นตามข่าวนะในรัฐเท็กซัสอย่างที่บอกแล้วก็ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดจะไปดูอัปเดตนิดหนึ่งนะคะตอนนี้เขาก็บอกว่าก็ยังไม่รอดพ้นจากวิกฤตภัยหนาวนะคะเพราะว่าอย่างที่เท็กซัสเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าอาจจะมีอากาศเย็น หรือว่ามวลความเย็นออกมาอีกหนึ่งรอบนะคะยังไม่หมดเพราะว่ารอบนี้เนี่ยก็ยังโวยวายไปแล้วก็มีนักการเมืองลาออกแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเห็นมีรายงานว่าพยากรณ์อากาศเนี่ยพายุหิมะลูกใหม่กำลังจะเดินทางไปถึงที่นั่นอีกนะคะทางตอนใต้ของสหรัฐก็คือแถวเท็กซัสแล้วก็มิดเวสต์มิดเวสต์ก็คือตอนกลางของประเทศซึ่งปกติเนี่ยมันก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะมันก็คือออกมาทางอากาศร้อนๆแล้วนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีอีกพื้นที่หนึ่งซึ่งคาดว่าจะเจอกับอากาศหนาวแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนก็คือทางตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐในอีกไม่กี่วันนี้นะคะนี่ก็คือเรื่องของ Polar Vortex นะคะจริงๆแล้วหลักๆเนี่ยก็จะเล่าเรื่องนี้แหละแต่ว่าก็ต้องไปเกี่ยวของเท็กซัสมาด้วยจะได้เห็นตัวอย่างนะคะแล้วก็ต่อไปถ้ามันเกิดแถวๆบ้านเราเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นไปได้ที่มันเกิดจากปรากฏการณ์นี้นั่นเองเพราะว่าต้องบอกว่าเวลาที่มันจะต้องใช้เวลาซ่อมแซมตัวเองเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานานเหมือนกันเพราะว่าเวลาที่เราทำลายมันเนี่ยเราทำลายแบบไม่เป็นแบบบรรยะบรรยังนั่นเองเอาละค่ะวันนี้เล่าเรื่องรอบโลกลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ